สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซบๆนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำเค้กกล้วยหอมช็อกโกแลตนะครับสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เตรียมแป้งเค้กนะครับแบบนี้เลยนะ จากนั้นนะครับก็ใส่ผงโกโก้ลงไปนะครับ ใครไม่มีแป้งเค้กนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ธรรมดาก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการผสมให้เข้ากันนะครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับผมก็จะพักในส่วนของ ของแห้งไว้ก่อนนะครับก็คือแป้งแล้วก็ผงโกโก้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำในส่วนผสมของของเหลวกันนะครับผมก็จะเริ่มด้วยนะครับกล้วยนะครับกล้วยหอมนะครับผมใช้1ลูกนะครับ ประมาณนี้เลยนะลูกใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็จะนำกล้วยมาบดนะครับเพื่อนๆจะบดด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้ตะกร้อมือแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบดได้ประมาณนี้นะครับ พอได้เนื้อประมาณนี้เสร็จแล้วนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะใช้ไข่ไก่ลงไปนะครับวันนี้ผมใช้ไข่ไก่เบอร์1นะครับ1ฟองนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะ จากนั้นนะครับผมก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะครับถ้าใครชอบหวานน้อยนะครับก็สามารถลดได้เลยนะ จากนั้นก็ทำการคนนะครับให้น้ำตาลทรายละลายเข้ากันดีนะครับอย่าให้เหลือเศษน้ำตาลทรายเลยนะครับคนไปเรื่อยๆเลยนะครับจนน้ำตาลทรายละลายนะครับ ตามด้วยเกลือนะครับเกลือป่นนะครับ แล้วก็เบกกิ้งโซดานะถ้าใครไม่มีเบกกิ้งโซดาใช้เป็นผงฟูแทนได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการผสมคนๆให้เข้ากันนะ จากนั้นนะครับตามด้วยน้ำมันพืชนะครับวันนี้ผมใช้เป็นน้ำมันคาโนล่านะครับเพื่อนๆใช้น้ำมันตัวไหนก็ได้นะครับยกเว้นน้ำมันปาล์มนะครับใช้ไม่ได้นะ ตัวเค้กของเรามันก็จะหนักไปนะครับ แล้วก็โยเกิร์ตนะครับตัวโยเกิร์ตนะครับเพื่อนๆผมทำเองนะเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงหัวนี้นะครับ วิธีการทำนะถ้าใครไม่อยากทำนะครับก็ซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้เลยนะครับเป็นโยเกิร์ตแบบไหนก็ได้นะขอให้เป็นรสธรรมชาตินะครับจากนั้นนะครับก็ทำการคนๆๆให้เข้ากันเลยนะครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้กลิ่นเนยนมครีมลงไปเลยนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกลิ่นนี้นะครับ ก็ใช้เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้นะครับ แต่พอดีว่าผมชอบกลิ่นนี้มากๆเลยนะครับ ผมก็จะใส่ในตัวเค้กเนาะ ทุกเมนูเลยนะครับ ก็คนให้เข้ากันเลยนะครับ ผสมให้เข้ากันนะ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่ของแห้งที่เราผสมไว้ก่อนหน้านู้นนะครับ ก็จะมีแป้งแล้วก็ผงโกโก้นะครับ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะ ผมทำในปริมาณน้อยนะครับ เพื่อนๆก็จะใส่ครั้งเดียวเลยนะ ถ้าใครทำปริมาณเยอะๆนะครับ เพื่อนๆก็แบ่งใส่เนาะ 2-3 รอบประมาณนี้นะครับ จากนั้นครับก็ทำการผสมให้เข้ากันได้เลยนะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันได้เลยนะครับ นี่ก็จะได้เนื้อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นพายเนาะ เพราะว่ามันจะมีเศษแป้งที่อยู่ติดตรง ก้นภาชนะนะครับ ผมก็จะใช้พายนะครับ ปัดๆตรงขอบเนาะ แล้วก็ คนๆแบบนี้เลยนะครับ ให้ผสมเข้ากันดีเลยนะ แบบนี้เลย ไปเดี๋ยวเราไปอบกันนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็จะอบด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ตัวพิมพ์นะครับ ผมก็จะวางลงไปในตัวของหม้อทอดเลยนะครับเพื่อนๆ ผมไม่มีที่รองพิมพ์เนาะ ก็พอเวลาเค้กเราอบมานะครับ มันก็จะเสียรูปทรงนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ ผมไม่มีนะครับ ถ้าใครมีก็ใช้เป็นที่รองพิมพ์นะครับ พิมพ์เค้กนะครับ ก็ จะ เนื้อเค้กออกมาก็จะสวยเลยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ตักตัวเค้กของเรานะครับ ใส่ลงไปในพิมพ์เลยนะครับ ให้ครบหมดเลยนะ เราจะใส่เนื้อเค้กนะครับ เพื่อนๆในพิมพ์เนาะ ให้เกือบเต็มนะครับ อย่าให้เต็มนะ เพราะว่าเขาจะฟูขึ้นมาอีกนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะแต่งหน้าด้วยกล้วยหอมนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ ถ้าใครไม่ชอบตรงนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะครับ ผมก็จะฝานแบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆ นี่ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปอบกันนะครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับก็ทำการเอาเข้าอบเลยนะครับ วันนี้ผมจะอบอยู่ที่ไฟ 160 องศานะครับเพื่อนๆเป็นเวลา 15 นาทีนะครับ ครับเพื่อนๆพอเค้กของเราได้เวลาแล้วนะครับเราก็จะได้เค้กประมาณนี้เลยนะครับเนื้อของเขาก็จะฟูขึ้นมาประมาณนี้เลยนะครับ หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เขาก็จะเสียรูปทรงประมาณนี้นะครับเพราะว่าผมไม่มีตัวรองพิมพ์เค้กนะถ้าใครมีก็ใช้ดีกว่าเนาะจะได้เนื้อเค้กที่สวยๆนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะอบต่อนะครับเพื่อนๆโดยใช้พิมพ์เค้กแบบนี้เลยนะครับ อบเข้าไปเลย ใช้เวลาเท่ากันนะแล้วก็อบ ตามเวลาเท่ากันเลยนะครับ เราก็จะได้เนื้อเค้กออกมาแบบนี้เลยนะครับ หอมมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวเค้กของเขาก็จะมีความนุ่มแล้วก็ฟูมากๆเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูเนื้อเค้กกันนะครับว่าตัวเค้กของเราเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเพื่อนๆ กลิ่นหอมมากๆเลยนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยมากๆเลยนะครับผมชิมแล้วเนาะ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับว่าเนื้อเค้กเป็นยังไงบ้าง พอเราแกะออกมานะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โหตัวเนื้อเค้กนะครับก็จะมีความฟูนะครับแล้วก็นุ่มมากๆเลยนะครับเพื่อนๆแบบนี้เลย นี่ ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ